สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบโดรนล่าสังหาร Wing Loong ii ปีกพญามังกร VS MQ9 Reaper ของสหรัฐอเมริกา ว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน และสำหรับความสามารถของแต่ละรุ่นนั้นจะเป็นอย่างไร เราจะมานำเสนอข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดต่างๆนั้น แอดมินขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมส่งกำลังใจไปให้คุณหมอและพยาบาล และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ซึ่งหากเทียบสถานการณ์ในตอนนี้เป็นสงครามแล้วล่ะก็ท่านผู้เสียสละเหล่านี้ก็เปรียบได้กับนักรบในแนวหน้า หากว่าพวกเขาเหล่านั้นมีอาวุธที่ดี มีเสบียงอาหารที่เพียบพร้อม ก็ย่อมจะส่งผลให้มิติของการต่อสู้มีผลที่จะได้รับชัยชนะได้มากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นแอดมินขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาคเงินกันตามจิตศรัทธาเพื่อซื้ออุปกรณ์ดีๆ ให้คุณหมอของเราได้ต่อสู้กับโรคร้ายกันนะครับสำหรับเลขบัญชีนั้นบริจาคได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ และภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ครับ บัญชีนี้เป็นของช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ คุณผู้ชมครับในภาวะแบบนี้ประเทศของเราต้องการฮีโร่เป็นอย่างมาก คุณหมอก็คือฮีโร่ และคุณรู้อะไรไหม คุณก็คือฮีโร่ วันนี้เรามาช่วยกันเพื่อชาติของเรานะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากครับ คุณผู้ชมครับ โดรนนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งในห้าของยุทโธปกรณ์ที่จะมีการใช้งานอย่างแพร่หลายในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับจุดเด่นที่สำคัญของโดรนนั้นก็คือมันไม่ต้องใช้นักบินทำให้ลดการสูญเสียของกำลังพลที่สำคัญได้อย่างดีเยี่ยมครับ นอกจากนี้มันยังมีระบบการบินอัตโนมัติ ซึ่งบินได้นานถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมง อย่างที่อากาศยานที่ขับโดยมนุษย์ไม่สามารถทำได้ มันเฝ้าดูเป้าหมายของมัน และล่าสังหารอย่างชนิดที่ว่าเหยื่อของมันไม่มีโอกาสได้รู้ตัวเลย ในปัจจุบันนี้สนามรบของมันก็คือตะวันออกกลาง ซึ่งเราก็ได้เห็นชัดแล้วว่ามันมีคุณค่าทางการรบมากขนาดไหน เอาละครับท่านผู้ชมก่อนอื่นผมจะขอพูดถึงเจ้า Wing Loong ปีกพญามังกรของจีนกันก่อนนะครับ Wing Loong เป็นอากาศยานไร้คนขับแบบ Medium Altitude Long Endurance ซึ่งเป็นแบบเพดานบินปานกลางระยะบินนาน ถูกออกแบบมาใช้ในภารกิจการข่าวกรอง การเฝ้าตรวจและการลาดตระเวน นอกจากนั้นแล้ว Wing Loong ยังมีขีดความสามารถในการโจมตีทางอากาศได้อีกด้วย และในปัจจุบันได้มีการพัฒนามาสู่รุ่น Wing Loong ii ที่ได้ปรับปรุงขีดความสามารถในด้านต่างๆ ควบคู่กับระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูงและทันสมัยเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันครับ Wing Loong ii ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนารุ่นล่าสุด มีความยาว สิบเอ็ด เมตร ปีกกลางสูงสุด ยี่สิบจุดห้า เมตร สูง สี่จุดหนึ่ง เมตร น้ำหนักบรรทุก สี่ร้อย กิโลกรัม ติดตั้งอาวุธได้ หก ตำแหน่งใต้ปีก เพดานบินสูงสุด เก้าพัน เมตร ความเร็วสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาบิน ยี่สิบสาม ชั่วโมง เขี้ยวเล็บสำคัญของ Wing Loong ที่เพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทางอากาศได้แก่ ลูกระเบิดอากาศและอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น โดยลูกระเบิดอากาศที่สามารถติดตั้งได้เป็นลูกระเบิดอากาศขนาดเล็กแบบต่างๆ ดังเช่น เอฟ ที เจ็ด ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม เอฟ ที เก้า ขนาด ห้าสิบ กิโลกรัม เอฟ ที สิบ ขนาด ยี่สิบห้า กิโลกรัม และอาวุธนำวิถีที่สำคัญอีกรุ่นหนึ่งของมันก็คือ บี อาร์ เอ็ม หนึ่ง ซึ่งเป็นจรวดอากาศขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร มีน้ำหนัก สิบหกจุดแปด กิโลกรัม ระยะยิงไกลสุด แปด กิโลเมตร มันสามารถยิงอากาศยานปีกหมุน หรือว่าสามารถยิงพวกรถถังที่มีเกราะแบบ Reactive Armor ซึ่งพวกจรวดรถถังธรรมดาไม่สามารถเจาะเกราะรถถังรุ่นใหม่ๆแบบนี้ได้ โดยจรวดรุ่นนี้นั้นจะทำการยิงมาจากมุมสูง ซึ่งมันจะกระทบกับป้อมปืนที่อยู่ด้านบนของรถถัง ที่เป็นจุดที่เปราะบางที่สุด ทำให้รถถังนั้นกระจุยกระจายได้เลยครับ และอีกอาวุธนำวิถีอีกชนิดหนึ่งที่สามารถติดตั้งกับเจ้า Wing Loong ได้ก็คือ เอ เค ดี สิบ หรือ Blue Arrow เจ็ด ซึ่งเป็นอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น ใช้สำหรับโจมตีรถถังนำวิถีโดยเลเซอร์ ผลิตและพัฒนาโดยบริษัทนอริโก เช่นเดียวกับ บี อาร์ เอ็ม หนึ่ง ที่มีระยะยิงระหว่าง สองถึงเจ็ด กิโลเมตร ติดตั้งหัวรบแบบแทนเดม ซึ่งถูกออกแบบมาสำหรับโจมตีรถถังที่มีเกราะแบบ Reactive Armor ตัวอาวุธมีความยาว หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางขนาด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เมตร น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม โอ้โห คุณผู้ชมครับ ไอ้เจ้าโดรน Wing Loong ของพญามังกรเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ต่อมาเรามาดู เอ็ม คิว เก้า Reaper โดรนของพญาอินทรีกันบ้างนะครับ โดรนลาดตระเวนสังหาร เอ็ม คิว เก้า Reaper เทคโนโลยีการรบยุคใหม่ไร้คนขับ พัฒนาโดยบริษัท General Atomic Adventure ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันประจำการอยู่ในหลายกองทัพ เช่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และอิตาลี โดรนถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน และปล่อยอาวุธสังหารต่อเป้าหมายได้ เอ็ม คิว เก้า Reaper มีขนาดความยาว สิบเอ็ด เมตร วงปีกกว้าง ยี่สิบ เมตร ความสูงจากพื้นประมาณ สามจุดแปด เมตร น้ำหนักเฉพาะตัวเครื่อง สองจุดสอง ตัน น้ำหนักเมื่อบรรทุกเต็มอัตรา สี่ จุดเจ็ดหก ตัน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ใบพัดขนาด เก้าร้อย แรงม้า ติดอยู่บริเวณท้ายเครื่องของโดรน กล่องความชัดสูงถูกติดไว้บริเวณหน้าของโดรน พร้อมติดตั้งเทคโนโลยีกล้องจับความร้อน Thermographic Camera เป้าหมายที่เป็นมนุษย์ไม่สามารถซ่อนตัวได้ในที่โล่งแจ้ง แม้จะเป็นเวลากลางคืน ผู้ควบคุมโดรนสามารถควบคุมการบินและการปล่อยอาวุธโจมตีได้ในห้องควบคุมระยะไกลสื่อสารผ่านดาวเทียม ด้านเทคโนโลยีการรบสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายรูปแบบ เช่น มิสไซล์โจมตีอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ระเบิดนำทางโดยแสงเลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง Paveway สอง และมิสไซล์โจมตีอากาศสู่พื้นแบบ Brimstone จรวดต่อสู้แบบอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder และแบบ เอ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger ในขณะปฏิบัติภารกิจโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper บินด้วยความเร็วประมาณ สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร่งความเร็วสูงสุดได้ถึงประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบเขตระยะปฏิบัติภารกิจ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตร สามารถบินได้นานสุด ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง แต่ถ้าหากบรรทุกอาวุธเต็มอัตราบินได้นาน สิบสี่ ชั่วโมง ที่ระดับความสูงประมาณ สิบห้า กิโลเมตร โอ้โห คุณผู้ชมครับ สำหรับ เอ็ม คิว เก้า Reaper ของสหรัฐเนี่ย ถือว่าเป็นตัวท็อปจริงๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อเราพิจารณาสำหรับสมรรถนะของทั้งสองรุ่นแล้วนะครับ แม้ว่าเจ้า Wing Loong สอง จะได้รับการพัฒนานะครับ ให้มีขีดความสามารถในด้านต่างๆเนี่ยให้เพิ่มขึ้นจากรุ่นแรกนะครับ แต่เมื่อเราเอามาเปรียบเทียบกับเจ้า เอ็ม คิว เก้า Reaper แล้วเนี่ย เรื่องของน้ำหนักบรรทุกเนี่ย Wing Loong ยังเป็นรองอยู่หลายเท่าตัวครับ ซึ่งไอ้เจ้า เอ็ม คิว เก้า Reaper นั้นสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าถึง สาม เท่าตัวครับ นั่นหมายถึงสามารถติดตั้งอาวุธได้มากกว่า และในเรื่องของเพดานบินนะครับ เอ็ม คิว เก้า Reaper ก็ยังสามารถบินในเพดานที่สูงกว่า Wing Loong เกือบ สอง เท่าตัวอ่าแต่ว่าสำหรับระยะเวลาในการบินนั้นทั้งสองรุ่นเนี่ยบินได้นานเท่ากันนะครับ ก็คืออ่าสามสิบสอง ชั่วโมงครับอ่าบางแหล่งเนี่ยก็บอกว่า ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ บางแหล่งก็บอกว่า สามสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีความรู้ตรงนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับอันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าหาข้อมูลมาจากหลายแหล่งก็ให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าเจ้า Wing Loong สอง นั้นอาจจะมีสมรรถนะที่ด้อยกว่า เอ็ม คิว เก้า Reaper อยู่มากก็ตามนะครับ แต่ก็ด้วยศักยภาพที่มันมีอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็อาจเพียงพอต่อการใช้ปฏิบัติภารกิจต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายนะครับ ซึ่ง ไม่จำเป็นต้องโจมตีเป้าหมายขนาดใหญ่ และด้วยราคาของเจ้า Wing Loong ii นะครับ ยังเป็นแรงดึงดูดสำคัญที่ทำให้หลายๆชาติเนี่ยตัดสินใจนำอากาศยานไร้คนขับของจีนเข้าประจำการในกองทัพของตนนะครับแอดมินคิดว่าเรื่องอาราคาแล้วก็เรื่องความสามารถที่อาจจะเพียงพอแล้วนะครับไอตัวเจ้า Wing Loong ของจีนเนี่ยก็เลยอาอาจจะได้ได้เปรียบนะครับสำหรับเรื่องราคาเนาะเพราะว่าบางทีก็ไม่จำเป็นต้องอซื้อตัวท็อปมาใช้อะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่า ท่านผู้ชมนะครับอชอบรุ่นไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับการรวบรวมข้อมูลในคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากท่านใดชอบคลิปนี้แอดมินก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ